สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับวิชาภาษาไทย วันนี้ครูบาสจะพานักเรียนฝึกอ่านในแบบฝึกอ่านชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ทรุดโทรม กลับแกล้ม ขี้ขลาด แข็งแกร่ง แทรก คล่องแคล่ว แข็งขัน ขับขาน งอกงาม คณิตศาสตร์ ชาติพันธุ์ ตรัส ชนบท ช็อก เถาวัลย์ นงเยาว์ รถยนต์ แข็งแรง จำเป็น อุดม อุทก กระดาษ กระโชก กระตุก ขมีขมัน ขยัน ขยับ กะลา เกศา กายา เมื่อเด็กๆอ่านจนคล่อง ถ่ายเป็นคลิป ส่งมาที่กล่องข้อความของคุณครูเช่นเคยนะ